สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ยายจิจะลงเด้อจ้ะ ต่อไปก็จะลงเป็นของยายจิสูตรเด่นติดบนเนาะจ้ะร้อยสิบหน่วยเนาะจ้ะ กับอาจารย์สมพิษเนาะจ้ะ ยายจิเด่นสองเจ็ดเก้าเด้อจ้ะ ตัวเด่นก็ในสูตรกับเจ็ดกับเก้ามาเก้าเด้อจ้ะ เป็นหลักหน่วยบนเนาะจ้ะ มาหลักหน่วยบนเด้อจ้ะ ก็เป็นเข้าสามเก้าเนาะจ้ะ เป็นหน่วยบน นอกนั้นบ่มาเด้อเด้อจ้ะ เพราะว่าอาจารย์เพิ่นบ่มีหลักสามพี่น้องหนึ่งมันก็เป็นหนึ่งศูนย์สติพี่น้องบ่แม่นหนึ่งเก้าเนาะจ้ะจ้า อาจารย์ลักเพิ่นผิดอยู่แล้ว ถ้าลักเพิ่นถูกเนาะก็ต้องปังอยู่แล้วจ้ะงวดนี้เนาะปังเป็นบนเนาะจ้ะ <coughs> จ้าเตรียมแคปหน้าจอเด้อจ้ายายจิจะลงของวันที่สามสิบไปเด้อจ้าสามสิบแล้วนะคะโอ้ยคือบ่แจ้งเนาะเป็นหยังเจ้าคือบ่แจ้งอ่าเอามือผ่านก่อนพี่น้องเอาเป็นอะไรเอออ่ะถ้าได้วัดเขาแล้วก็บ่มีออกจักเทื่อได้พี่น้องเอ้ยแต่บ่เป็นครึ่งเดือนพู้นพี่น้องดีบ่ดีเบิดเดือนพู้นแหละพี่น้องเอ้ยจังสิเซาถ้าว่าได้วัดเข้าผู้ใดเลยถ้าได้ไอแล้วนะ มาอีกแล้วพี่น้อง ติดมาอีกแล้วได้เก้านะพี่น้อง เป็นจังไหนอาการเป็นจังไดจะจับใจของอาจารย์ สมผิดปะน้อพี่น้องอาจารย์สมผิดคือปังแต่ล่ะ แต่ใส่ของอาจารย์สมผิดนะพี่น้องเอ้ยบ่ได้หลายคู่เด้จ้ะ เต็มทั้งล่างทั้งบนเลยเด้จ้ะ อาจารย์สมผิดน่ะรักเพิ่นเด้เว้ารักเด้จ้ะแต่ว่าเอาจับใส่กับยายจิก็ได้บนตรงๆเลยเด้จ้ะ งวดที่ผ่านมาเนาะจ้ะเนาะ ก็จะเป็นเนาะจ้ะ แปดหนึ่ง ยายจิจะเอาแค่นี้เด้จ้ะพี่น้อง แต่จะเอาลักเจ็ดเข้าอยู่บ่พี่น้องว่าได้ไหม เอาเจ็ดเข้าไหม แต่ของอาจารย์เบิดก็คือเหลือ ของอาจารย์ เพิ่นก็จะเหลือเนาะพี่น้อง เจ็ด เก้าพุ่นน่ะ เหลือเจ็ดกับเก้าเด้อพี่น้องของอาจารย์เอาของอาจารย์ซะเลยเนาะนะจ๊ะเนาะ เจ็ดหนึ่งเจ็ดแปด เจ็ดเก้า เก้าหนึ่งเก้าแปดเก้าเก้าโอ้ยายจิเอาเบิดซะ <laughs> พี่น้อง ขัดสิว่าได้เนาะพี่น้องเนาะเอาเบิดซะยายจิเอาเบิดกุลักซะให้มันแล้วซะ <laughs> แคปหน้าจอได้จ้า ยายจิเลขเด่นติดบนร้อยสิบหน่วยได้จะเด่นหนึ่งแปดเก้า เด่นแปดกับเก้าเด้อจะในสูตรไม่ต้องกลับนะจ๊ะ จับคู่ก็จะมีแปดแปด แปดเก้า สี่แปด สี่เก้า ตัวร่องเนาะจ้ะเอาตัวเด่นเอาแต่ตัวเด่นบอพี่น้อง ตัวร่องกับหากับสามเนาะเอาเด้ออันนี้ตัวร่องเด้อจ้ะห้าแปด ห้าเก้า สามแปด สามเก้า นอกนั้นก็แล้วแต่ เอฟ ซี มักเด้อจ้า จ้า ต่อไปเด้อจ้าแคปหน้าจอเด้อจ้าต่อไปยายจิจะลงของอาจารย์สมพิษแล้วนะจ๊ะ อาจารย์สมพิษ ล่างหกตัวเนาะจ้ะหลักเพิ่นก็จะเป็นหนึ่งมาหนึ่งเด้อจ้ะ มาหนึ่งตัวนี้ หนึ่งศูนย์อ่ะ แล้วก็เพิ่นเด่นมาเก้ากับสามเด้อพี่น้องเก้ากับสามก็มา สามสี่เนาะจ้ะ ก็มาเนาะจ้ะแล้วก็บนก็สามเก้าก็มา กอดข้อกันมาเลยเด้อจ้ะอันนี้ก็เป็นหลักบนก็สามเก้า เด้อพี่น้อง ทั้งบนทั้งล่างเลยเด้อป่ะพี่น้อง ปังบออาจารย์สมพิษนะพี่น้องยายจีว่าปังได้พี่น้อง อาจารย์สมพิษนะ สูงสุดเพิ่นก็จะผิดอยู่สองงวดซ้อนจังซี่นะน้องจะเข้าจังซี่นะพี่น้อง ถ้าเพิ่นผิดแล้วเพิ่นเข้าเห็นบ่ถ้าเพิ่นบ่ซ้อนนะจ๊ะถ้าเพิ่นบ่ซ้อนงวด เพราะฉะนั้นเด้องวดต่อไปเด้อจ้ะวันที่ยี่วันที่สามสิบเนาะจ้ะ ยายจีลองตามเพิ่นมาเด้อจ้ะเพิ่นเข้าดีอยู่เด้พี่น้อง อาจารย์สมพิษนะ จะเข้าดีกว่าอาจารย์หาอาจารย์ คนนี้พี่น้อง ไหนงวดนี้ งวดนี้เพิ่นก็ชนอีกเลยได้จ้ะ ชนหนึ่งอีกเลยได้พี่น้องสูตรเพิ่นน่ะ ยายจีจะลงให้เต็มเบิดทั้งสี่เด้อจ้ะว่ามันชนตัวใดให้ เอฟ ซี เบิ่งเอาเองเด้อ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง ชนหนึ่งได้พี่น้อง ชนหนึ่งนะ สูตรเพิ่นน่ะชนหนึ่งเด้อจ้ะ เด่นศูนย์กับหนึ่ง อันนี้ชนเด้อจ้ะ ชนหนึ่ง มาจากไหนล่ะพี่น้อง งวดที่ห้าสิบสองเด้อจ้ะว่าจะปังไหม อืม ถ้าคิดว่ามันบ่หลายก็จับแต่ของยายจีก็สามหลักกันเด้พี่น้อง ศูนย์สองหนึ่งเท่านั้นได้หลักนะเพราะเพิ่นชนหนึ่งอยู่แล้วจ้ะงวดนี้นะ หนึ่งมันจะมาเป็นล่างสี่ตัวหรือบนไหมเพราะว่ามาหนึ่งแล้วก็บ่แน่เด้จ้ะมันก็จะเป็นจังซี่แหละลาวนะจ้ะพี่น้อง เพิ่นจะออกซ้ำๆกันเห็นบ่ล่างงวดก่อนก็สามศูนย์แม่นบ่ล่ะพี่น้อง กับแล้วก็บนสามสองทีนี้ก็มาสามสี่สามเก้าเห็นบ่พี่น้อง อือ คือจังนั้นแหละพี่น้องคิดคิดเบิ่งเอาพี่น้องลาวนะ มันบ่แน่เด้พี่น้องมาตัวเดิมก็ได้เด้อหลักนะ แต่ยายจีจะเข้าไหมแค่นั้นแหละ ร้อยสิบหน่วยยายจีนะ จ้า แคปมาจอได้จ้าให้แคปเป็นแนวทางได้จ้า กดไลค์กดแชร์ยายจีแน่จ้า สวัสดีจ้า